จะเป็นข่าวไหน หลังแปดนาฬิกามาดูข่าวอาจจะโหดสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกรณีเกิดขึ้นที่อำนาจเจริญเมื่อวานนี้บ่ายสองโมงเป็นที่เปิดเผย เกิดเหตุฆ่ากันตายบริเวณหนองสระใกล้กับทุ่งนาที่เมืองอำนาจเจริญ ไปตรวจสอบพบศพของ ชายคนหนึ่งอายุหกสิบแปดปี นอนเสียชีวิตอยู่ข้างหนองสระใกล้กับทุ่งนาสภาพนอนหงาย โดยที่ศีรษะถูกตัดขาดออกจากลำคอ ขาด้านขวาก็ถูกตัดขาดขาด้านซ้ายก็มีรอยถูกตัดเกือบจะขาด แขนทั้งสองข้างก็โดนหั่นใกล้จะขาด สอบถามลูกชายของผู้ตาย ลูกชายเนี่ยบอกว่าถามชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์คนแรกบอกว่าขณะที่กำลังออกมาทุ่งนาตามปกติสังเกตเห็นเหมือนมีคนนอนอยู่ข้างหนองสระ เดินมาดูก็พบศพผู้ตายไม่มีศีรษะนะฮะ ก็แจ้งตำรวจทราบ คือศีรษะเนี่ยนะครับในเวลาต่อมา
ในเวลาต่อมา ชาวบ้านช่วยกันงมค่ะญาติญาติด้วยนะคะเหวี่ยงแหลงไป
เวียง แห จนพบอยู่กลางสระ ก่อนจะเอาศีรษะมาต่อกับลำตัว ผู้กำกับโรงพักอำนาจเจริญบอกนะครับว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วหลังก่อเหตุหลบหนีวิ่งออกไปกลางทุ่งนา สั่งชุดติดตามไล่ล่าแล้วนะครับเป็นลูกเลี้ยงอายุสี่สิบสี่ปีของผู้ตาย เพิ่งพ้นโทษในคดีพยายามฆ่าพี่เขยตัวเองมาไม่นานมานี้เอง มีพยานยืนยันว่าเป็นผู้ก่อเหตุ สุดท้ายล่าสุดตำรวจเข้าควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วเนี่ยนะครับ นำตัวไปสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย
ให้การวกวนพูดจาวนไปวนมาพูดไม่รู้เรื่องค่ะถามญาติญาติบอกว่าผู้ต้องหาเป็นโรคประสาทอ่อนๆมาก่อนนะคะ แล้วก็มีการเตรียมการลับมีดเอาไว้ในกระท่อมนาหลายเล่มค่ะ
รับมีดเอาไว้มุมหนึ่งก็เป็นการเตรียมการ เพราะรับเอาไว้หลายเล่มในกระท่อมนาเนี่ยน้องไบรท์
ใช่ของกลางก็คือมีดอิโต้ยาวประมาณสักสี่สิบเซนหนึ่งเล่มมีมีดขอรวมด้ามยาวหนึ่งเมตร ของกลางนะคะเมื่อวานนี้ ที่ตำรวจยึดได้จากผู้ต้องหาคือผู้ต้องหาพยายามจะวิ่งหลบหนีแต่ตำรวจก็สามารถติดตามจับกุมตัวไว้ได้ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะอยู่ในสภาพเหมือนคนไม่สบายคือมีอาการทางประสาทนะคะ
พ่อเลี้ยงนะฮะ
ค่ะ
กับลูกเลี้ยง
ย้อนเลยก็ฟังไป
ท่านผู้ชมครับ มี